นี่เท่าไหร่เนี่ย ก็สวยดีว่ะขายเท่าไหร่นี้ 4,000 มาถอดเลย 4,000 มาถอดเลย ถอดในไลฟ์เนี่ย ถอดมา 4,000
ว่าแล้วต้องโดนถอด
4,000 หวานเจี๊ยบ ได้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อนาวาครับ
นาวาชื่อเท่ครับมา นาวานี่ขายเสื้อแล้วก็เอาเสื้อมาขายพี่นะ นี่พูดตรงๆได้ไหมตอนแรกพี่อะ
ได้
เข้าใจว่า มันรวมตัวนี้ไปด้วยนะที่พี่ต่อ 20,000 อะจำได้ปะ จริง
พี่พิมพ์มา อ๋อ
พี่ส่งไป4 ตัวแต่พอช่างแม่งเหอะน้องแม่งก็ลดให้เยอะแล้วก็เอามาด้วยตัวนี้นี่ดูนะ System of a Down ตัวที่ 1ไซส์ใหญ่ยาวอันนี้น้องได้มา
ครับ
1,500 แล้วขายผม 2,500 ถูกต้องเป๊ะข้อมูลนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช
ซื้อ่ว่าอะไร พูดได้อายทำไมพี่มีซีเรียสเท่าไหร่
2,000
ได้กำไร
กำไร 500
มีกิน มีกินนะนี่ครับ Alice in Chains
เออ
ยุโรป feel ยุโรปแต่ก็เหมือนเอเชียนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นยุโรปแต่ว่าสวยไม่สนใจครับตรงยุคแน่นอนตอนนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ 20,000 ถ้วน
225นี่ลูกพี่
นี่ ฝากขับรถมานะนี่ Rage Against the Machine ตัวนี้อะไรเท่าไหร่
ตัวนี้ได้มา4,000ครับพี่
ก็ตึงอยู่นะ
ตอนนี้ราคามันราคานี้จริงๆพี่
ไม่พี่หมายถึงว่า 4,000 น้องซื้อตึงนะ
ใช่ ติดแล้วถึงติดมือไงพี่
แต่พี่ขาย 8,000 ไม่
อือหือ
ล้อเล่นไม่มีใครซื้อหรอกญี่ปุ่นแต่ตัวนี้ดีตัวนี้ดี
ตัวนี้ผมชอบส่วนตัว
เพราะอะไรอะเพราะอะไร
เพราะว่ามันมีหลังตัวนี้แล้วมันได้ป้ายทูเทค
Rage Against
ใจแอนทูเทค
1997 ล่าสุดฝรั่งขายกันประมาณตัวละ 15,000 แล้วนะครับผมก็ได้ท่วมตรงนี้แหละ อ่ะล้อเล่น ล้อเล่นนะไม่ถึงหรอก
ได้พี่ท่วมผมก็ดีใจด้วยเลย ยินดีด้วย เลย
Giant by Two Tech เนาะคนเวลาซื้อของเราไปแล้วเขาไปขายด้วยเราก็ยินดีนะ
ผมยินดีนะ แต่แบบ
พี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ ใช่ผมยินดีจริงๆ ตัวนี้เพอร์แจม
แล้วก็นี่แล้วก็ตัวนี้ Pearl Jam เมื่อกี้น้องแอบถามว่าป้ายเป็นป้ายอะไรวันมาดูใกล้ นี่ เห็นไหมที่พี่บอกว่ามันจะเห็นความเป็นเหลืองๆอยู่ตรงนี้มันคือ Screen Star เว้ย Screen Star แบบ ไอแลนด์อะ
อันเล็กใช่ไหม
อันเล็กอันเล็ก Screen Star เล็กผ้าจะเหมือน80นะครับตัวนี้ แท้นะแล้วก็ตัวนี้ไหนมันซื้อตรงไหนบอกมีรูตรงไหน
เนี่ยรูเซอ
แค่นี้นะ
ร์เบา
โอ้โหไหนรูใหญ่ตรงไหนมีรูใหญ่ไหม
ไม่มีรูใหญ่พี่
เฮ้ย
สภาพเซอร์
Misfits อย่างเงี้ยล่าสุดขายญี่ปุ่นไปตัวละ 12,000 นะ
ลายนี้
ตัวนี้เลยแบบนี้เลย ล้อเล่น โอ้ย4,000 ก็ดีใจแล้ว นะหมดนี้1 ตัว2 ตัว3 ตัว4 ตัว5 ตัว6 ตัว 22,500 บาทโอเคไหม
happy ครับ
มันต้องอย่างนั้นสิ นี่น้องนาวาขับรถมาไกลนะฮะ ก็ราคาก็คุยง่ายๆเมื่อวานนี้ตีสี่
ตี 3
ตีสามตีสี่
พี่ออฟก็ไม่นอน
นั่งโพสต์รับอยู่ไงเห็นแบบไอ้หมอนี่มันมีเสื้อเยอะเว้ยเลื่อนดูหน่อยแคปมา
มีสองตัวส่งไปอ่ะแล้วก็ไปหามาหมดเลย
แล้วพี่แคปมาหมดเลย ไปเจาะมาหมดเลยมันมีอะไรก็จะได้กดทีเดียวไงเทคนิคการกดอย่าไปจำผมนะผมต้องซื้อเยอะๆอย่างเดียวอ่ะเอาจริงไหมอ่ะถ้าพี่ซื้อตัวเดียวจะลดให้พี่ไหม
ไม่ลด
เออถ้าพี่ซื้อแบบซื้อเยอะก็ต้องลดใช่ไหม
พูดตรงๆเลย ครับ
เออเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยตัวนี้กูขายกูอยู่นานแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
เราอยากเปลี่ยนหน้าผ้าด้วยแล้วเราก็อยากลด
ผมได้ concept นี้จากไอ้นี่ แต่ก่อนพี่จะหวงของมากเลยจะขายทีละตัวท่วมเท่านั้นแพงอย่างเดียวแต่เขาเนี่ยพอเปิดใจไว้เพราะว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
มันจะมีญี่ปุ่นมาขอคัดอินโดมาขอคัดพอเราเปิดใจปุ๊บแบบ มันมีอินโดคนหนึ่งเล่าให้ฟังมีคนเป็นอินโดคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะดีลกัน400,000แต่มันบอกว่าถ้าเอาออกตัวหนึ่งอ่ะมันไม่เอาเลย ไอ้เหี้ยกูแบบ
เราก็ต้อง ให้หมดนั่น
เออพี่ก็ให้มันไปหมดเลย ขายไปหมด400,000หลังจากนั้นอ่ะ มันเหมือนปลดล็อกให้เราอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยแบบตัวที่เราหวงเราไม่อยากขายอ่ะ ต้องขายใช่ไหมการว่าเราแบบไม่หวงของพอไม่หวงของปุ๊บใครมาแล้วก็ขายแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาซื้อเราเยอะๆก็ดีนะเว้ยแล้วก็ลดให้เขาได้เยอะๆแล้วเขาก็เอาไปหมดตัวไหนที่แบบอยู่กับเรา3 ปี4 ปีมันมีอย่างเงี้ยอยู่นานก็ได้ออกได้ออก
เราก็เอามาตัวใหม่เข้ามาเรื่อย
ใช่ ทำให้เราหมุนได้เร็วขึ้นเราก็เลยใช้ concept เนี่ยว่าเวลาไปซื้อน้องซื้อนาวาอย่างเงี้ยซื้อน้องๆเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ๆครับ
ชุดนี้ซื้อมาหมดเนี่ย
วันนี้เลยใช่ไหม
แส 150 กว่าตัว160ตัว
เห็นแล้วเห็นคลิปแล้ว
เออก็ เขาลดให้เยอะมาก
หัวทั้งนั้นหรือว่าปะปลาย
หัวกลางหางเลย
ทุกอย่าง
ทั้งกองเนี่ยชอบไม่เกิน10 ตัวแต่ซื้อได้เพราะว่าเราไม่ได้ชอบหมดแต่ว่าเราขายได้ไง
ครับ
เออเราก็ขายได้ก็เอาหมดก็เพราะว่าหนึ่งเลยแบบเวลาคนคัดมาบางทีแบบ คนไทยเหมือนกันนะบางทีเราคัดมาแล้วเราตีทุนมาแบบ500ญี่ปุ่นซื้อ800ก็ได้กำไรละ300เราไม่ต้องทำกองไว้อย่างนั้นใส่ไม้ห้อยๆไว้เดี๋ยวญี่ปุ่นเขาก็เลือกไปเองเออแต่ว่าขอให้เป็นของแท้เราก็ดูแล้วเออใช้ได้ผ่านอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง นี่อันนี้ก็ไม่แพงหรอก6 ตัว 20,000ตกตัวกี่บาทวะเนี่ย โอ้ System นี้สวยมากเลยอะ
ตกตัวกี่บาท
System ตัวนี้สวยว่ะไปมาแล้วเนี่ย
สีอะไรอย่างเงี้ยมันตรงหมดเลยไงมันสวยใช่ครับเป็นปี2000 ยุโรป
2,000 ต้น โอ้ยเฮียสวยว่ะ
แต่มันจะมีหน้าใหญ่กว่านี้อีกและก็เป็นหลัง
<coughs> ลายนี้เลยใช่ไหมแต่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ตัวนี้ก็ต้องมี6,000นะที่พี่ขายอ่ะ
ได้อยู่
สวย อ่ะจับมือ
แต่ถามว่าในไอจีผมก็ขายอย่างนี้เนี่ย
ถามมาอะไร ก็ขายแพงหน่อย
6,000
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
เราอยากเปลี่ยนหน้าผ้าเราอยากได้หน้าผ้าใหม่ใช่ครับพี่
เรามีเล็งๆเอาไว้ยัง
ผมหาได้ลายฟอนต์นะดิเสื้อนั้นที่บอกอะ
ก็ต้องหลากหลายก็ต้องมีหลากหลายไว้หน่อย
สนุปด็อก มี
อ่ะตกลงเงี้ยฮอตขายเป็น2,500
2,500น่าจะไม่ได้พี่ตัวเนี้ย
ซื้อมาเท่าไหร่
35แล้ว
ไหนเขาดูหลังหน่อยดูเสื้อน้องเขาหน่อย Red Hot Chili Peppers โอ้โหเฮียสวยเว้ย ดูหลังหน่อย Stadium อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ก็สวยดีว่ะขายเท่าไหร่นี้ 4,000มาถอดเลย ถอดในไลฟ์เนี่ย4,000เอา
ถอดในไลฟ์อะ
ถอดเถอะถอดเลยมา4,000ไม่เอา
ขอ45ได้ไหม
โอ้4,000เถอะถือขนาดนี้เราถูเอ้ย
45 ได้ไหม
4,000 ไปขาย5,000สัก4,500พี่ไปขาย5,000ได้500เนี่ย
ผมขายอยู่6,500 45ได้ไหม
เออ 4,000 นี่แหละดีแล้ว ถอดโชว์เนี่ยเออ ถอดมา4,000
ว่าแล้วต้องโดนถอด
เอ้ยโชว์ลายสักหน่อย4,000หวานเจี๊ยบ ได้แล้วอีกหนึ่งตัว
มึงหาเสื้อให้กูใส่ก่อน
<coughs> 4,000นี่
เดี๋ยวพี่ผมใส่ก่อนเนี่ยมันจะโป๊เอานะ
ไม่เป็นไรฮะลายสักเท่ๆเอาปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยนี่ ซื้อสดๆนะฮะตัวนี้4,000อ้าวได้แล้วเป็นเท่าไหร่26,500จับมือก่อน ไอ้บอยน้องบอกไอ้ชุดนี้กูก็ happy อยู่ไอ้ตัวนี้กูไม่เริ่มจะไม่ happy แล้ว
ตอนนี้ยังไม่ happy นะเนี่ย
<laughs> โอเคแค่นี้แหละน้องเดี๋ยวคลิปบิดเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้สดๆเลยนะ